สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอก็ได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะเป็นการดูดวงแบบทั่ว ๆ ไปนะ ไม่สามารถไปเจาะจงใครได้นะคะเนาะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะนะอ่ะวันนี้พี่หมอได้มาทำในหัวข้อคลิปนะคะ มีคนที่แอบชื่นชมคุณอยู่เนาะ มีคนที่แอบชื่นชมคุณอยู่นะ พี่หมอขอเช็คพลังงานของคนเหล่านั้นกันก่อนเลยนะ ว่าคนเหล่านั้นมีพลังงานเป็นอย่างไรนะจ๊ะเนาะ ลักษณะท่าทางนิสัยใจคอเขาเป็นอย่างไรพี่หมอขอเปิด3ใบนะคะ คนที่ชื่นชมคุณอยู่นะ โอ้ ได้ไพ่ Ace of Pentacles เป็น1เหรียญไพ่ Ace ขึ้นมาเป็นพลังงานที่ดีนะ เป็นพลังงานของคนที่หาเงินเก่งอะ่ะ เป็นลักษณะแต่จะบอกว่าลักษณะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดทั้ง3ใบเลยก็ได้เนาะนะคะ ได้ Knight of Pentacles ด้วยนะคะ ใจใหญ่ด้วยเนาะ10ดาบ King ดาบแล้วก็10ดาบKing เหรียญแล้วก็10ดาบ อ่ะพี่หมอรู้แล้วแหละพลังงานของเขาเป็นอย่างไร คือตอนนี้พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่แบบว่า เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นพลังงานของคนที่หาเงินเก่ง ลักษณะท่าทางของเขาอาจจะเป็นคนที่ ขาวผอมบางก็ได้เนาะนะคะ หรือถ้าไม่ขาวผอมบางแสดงว่าพลังงานของคนคนนี้ที่แอบชื่นชมคุณอยู่เนี่ย เป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆ เป็นคนที่หาเงินเก่งร่ำรวยมีฐานะที่ดี แต่เป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้เนาะ พลังงานของ คนแก่ได้ นะ พลังงานของคนแก่ได้ หรือพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ หรือคนคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่ง แล้วก็เป็นคนที่ออกแนว ดุหรือออกแนวแบบคล้ายๆกับว่าใจร้อนก็ได้เนาะ คนคนนี้เป็น10ดาบเนาะนะคะเดี๋ยวเราดูกันต่อเลยนะจ๊ะ หาเงินเก่งมากๆ ในเรื่องการเงินคนนี้เก่งมากๆ เขาแอบชื่นชมอะไรในตัวคุณน่ะ คุณมีอะไรให้เขาชื่นชม หรือเขาเห็นอะไรวิเศษในตัวคุณน่ะ พิเศษในตัวคุณแล้วมันทำให้เขาชื่นชมคุณน่ะเนาะ โอ้โห Knight of Wands 9ไม้เท้า เดี๋ยวพี่หมอดูอีกนะ The Fool คือความบ้าบิ่น คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อหน้าที่การงานน่ะ แม้ว่าคุณจะติดขัดในเรื่องการงานอะไร พี่หมอรู้แล้วว่าคนคนนี้ดูว่าคุณเป็นคนที่กล้ามากๆ กล้าผจญภัย กล้าในทุกๆสิ่ง กล้าในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำก็จะต้องลอง เหมือนกับเขาชอบความบ้าบิ่นของคุณน่ะ เขาชอบความเป็นตัวเองอ่ะของคุณน่ะ คุณเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่ สร้างเสียงหัวเราะ เป็นคนที่อยู่ที่ไหนแล้วมักมีเสน่ห์อ่ะคุณเป็นคนที่บ้าบิ่น entertain แล้วก็เป็นคนที่ กล้าเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่เคยจับ คุณก็พยายามที่จะต้องลิ้มลองให้ได้ ต้องเดินหน้าไปให้ได้ แม้ว่าตรงนั้นจะเป็นหุบเหว แม้ว่าตรงนั้นจะเป็นหน้าผา แต่คุณก็ไม่ได้เกรงกลัวนะ รู้ไหมว่าพลังงานบ้าบิ่นของคุณหรือสไตล์ของคุณน่ะที่มันตลกติ๊งต๊องหรืออยู่ใกล้ๆกับทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความสุขเวลาที่เขาอารมณ์ร้อนเนี่ยหรือเขามีอารมณ์เสียอย่างเงี้ยพอเขาได้ยินคำพูดของคุณหรือเขาได้เห็นคุณน่ะเขารู้สึกว่ามีความสุขแล้วคล้ายๆกับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะอารมณ์ดีคุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดอยู่กับความทุกข์เลยอะพี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ไม่ยึดติดอยู่กับความทุกข์เลยคุณบ้าบิ่นมากๆบ้าบิ่น entertain แล้วก็เป็นคนที่คิดแปลกแหวกแนวThe Fool ขึ้นมาเป็นเด็กที่อยากเรียนรู้ไปซะทุกเรื่องอะนะเนี่ยเขาชื่นชมคุณน่ะแล้วก็หาเงินเก่งด้วยนะใช้เก่งด้วยตัวคุณน่ะเขาชอบพลังงานของคุณเขาชื่นชมคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่ไม่ย่อท้อเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอะไรเป็นคนที่ไม่หวงตัวคุณเองไม่หวงคนพวกเนี้ยที่เขาชื่นชมคุณเนี่ยเขาแอบชื่นชมคุณเนี่ยเขาดูถึงคนที่เขาดูว่าคุณเป็นคนที่จริงใจอะเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่พูดออกมาหมดเปลือกเลยเป็นคนที่แบบว่าไม่มีความคิดร้ายกับใครอะเป็น The Fool อะมันไม่คิดร้ายกับใครอยู่แล้วเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะ เขาได้อยู่กับคุณน่ะเขาชอบคุณเพราะพลังงานของคุณมันมีความสุขมันสนุกสนานมันคลายเครียดพี่หมอต้องบอกมันคลายเครียดคุณเป็นคนที่บ้าบิ่นมากๆคุณจะทำอะไรอะนะคุณทำเลยอะไม่ต้องรอให้ใครบอกคุณตามใจตัวเองเลยเนี่ยเขาชอบพลังงานของคุณบางคนน่ะคิดแล้วคิดอีกไม่กล้าเหมือนคุณแต่คุณเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคุณเป็นคนที่ไปตายเอาดาบหน้าอะไรประมาณเนี้ยใช้หมดหาใหม่เป็นพลังงานของคนที่บ้าบิ่นมากๆอะเนี่ยเขาชอบพลังงานของคุณสร้างเสียงหัวเราะให้กับเขาเขาชอบคุณในดูท่าทางของคุณมันเหมือนเด็กเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับความทุกข์เป็นคนที่กล้าผจญภัยอันนี้นี่เขาแอบชื่นชมคุณนะ1ถ้วยQueen of Cup ขึ้นมา แสดงว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆมีน้ำใจ มีน้ำใจมากๆแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ชอบแบ่งปันคน นะชอบแบ่งปันคนทนุถนอมความสัมพันธ์หรืออยู่ใกล้ใครแล้วเวลาที่คุณพูดคุณอะไรเนี่ยรู้สึกว่าคุณจะแคร์ทุกๆคนแคร์ทุกๆคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณแคร์แม้กระทั่งจิตใจของเขากลัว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 ว่าพูดอะไรออกไปแล้วจะทำให้เขาผิดใจหรือพูดอะไรออกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจกลัวเขาจะคิดไม่ชอบคุณ เกลียดคุณอะไรประมาณเนี้ย คุณได้คิดไปหลายสิ่งหลายอย่างแต่คุณก็พยายามที่จะทำตัวให้แบบว่า ถ่อมตนอะไรประมาณนี้เพราะคุณเป็นคนที่ถ่อมตนน่ะเป็นคนที่ถ่อมตนมากๆคุณรู้ว่า ใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราเป็นเด็กเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่งั้นเราก็อยู่ในสถานะที่เป็นผู้ใหญ่แต่เราก็ให้เกียรติผู้ใหญ่ซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้คือคุณจะให้เกียรติอะThe Fool อะไม่ใช่ว่าคุณจะคิดแปลกแหวกแนวแล้วไม่เคารพใครไม่ใช่นะ คุณถ่อมตนนะ เขาชอบลักษณะท่าทางของคุณ ชอบบุคลิก และก็นิสัยของคุณ ความบ้าบิ่นของคุณ ความมีจิตใจที่บริสุทธิ์และซื่อใสแบบคุณน่ะ เนี่ย เป็นคนที่เก่งด้วย The Fool กล้าได้กล้าเสีย กล้าผจญภัย เดินทางไปในสิ่งต่างๆ หรือในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ อย่างที่พี่หมอพูด คุณก็สามารถทำได้ เนี่ยเห็นไหม เขาชอบคุณ เขาชื่นชมคุณ คุณเป็นคนเก่ง หาเงินเก่ง 8 เหรียญเนี่ย คนที่มีชื่อเสียงในตัวเอง สร้างเสียง สร้างแสงให้กับตัวเอง คุณมักติดอันดับนะ คุณมักติดอันดับเพราะคุณมีความสามารถเห็นไหม พลังงานของคุณน่ะไม่ถือตัว พลังงานของคุณเป็นคนที่ถ่อมตน พี่หมอต้องบอกว่าถ่อมตนเนี่ยเขาชอบคุณตรงนี้เลย มีคนที่แอบชื่นชมคุณน่ะ เขาได้เอาคุณไปพูดในหมู่คนเยอะๆอ่ะ คุณเก่ง แล้วคุณก็เป็น คนที่ ไม่ใส่ร้ายใคร คุณเป็นคนที่บริสุทธิ์เป็นคนที่ไปเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่ใครว่าอะไรก็แล้วแต่คุณปล่อยวาง คุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ยึดติดกับความทุกข์นานๆน่ะ เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว อะไรประมาณนี้ เป็นคนไม่จำอะไรประมาณนี้ได้นะ 10 เหรียญ อุ๊ย หาเงินเก่ง เห็นไหม คนชื่นชมคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะ เป็นญาติพี่น้องคนสนิทกับคุณหรือเพื่อนบ้านอะไรคุณก็ได้ เพื่อนบ้านมีทั้งดีทั้งร้าย ทั้งดีทั้งร้ายนะ มีคนจ้องคุณก็มี นินทาคุณก็มี แต่เพื่อนบ้านที่ดีก็มีเหมือนกันนะ 10 เหรียญนะ มันขึ้นมาพร้อมกันเลยเนาะนะคะ มีทั้งคนอยากสอดรู้สอดเห็นในเรื่องของคุณด้วย แต่ก็ยังมีคนที่แอบชื่นชมคุณด้วยนะ มันมีพลังงานของคนที่แอบแฝงเข้ามาด้วยนะ พี่หมอเจอไพ่ที่แอบแฝงขึ้นมา พลังงานแอบแฝง อิจฉาคุณ ใส่ร้ายป้ายสีคุณได้นะ แล้วก็สอดรู้สอดเห็นเรื่องคุณ แต่มีพลังงานเพื่อนบ้านที่เอาใจใส่คุณ หรือคนที่หวังดีกับคุณก็มีนะจ๊ะ อ่ะ นี่แหละที่เขาชอบคุณ อ่ะ ดูอีกหนึ่งใบ ได้ไพ่ King of Swords ขึ้นมาแสดงว่าคุณเนี่ยหนักแน่น กล้าหาญ กล้าผจญภัยในสิ่งต่างๆ ใครห้ามยังไงฉันไม่สนจ้ะ ฉันไปเลย ฉัน no fear ทุกสิ่งทุกอย่างฉันไม่กลัว ฉันเดินหน้า ฉันกล้าผจญภัยกับสิ่งใหม่ๆ คุณเป็นคนที่ชอบลอง ชอบเริ่ม ชอบผจญภัยค้นคว้า อะไรประมาณนี้ ไม่กลัว เนี่ยคือสิ่งที่คนแอบชื่นชอบคุณอะ ความสามารถของคุณมันเยอะ เยอะมากๆ พี่หมอต้องบอกว่าเยอะมากๆ และคนที่แอบชื่นชมคุณเนี่ยนะ เขาจะไม่ยอมให้คนอื่นมานินทาคุณเลยอะ เขาจะแก้ขัดแก้ไขให้คุณตลอดเลย เพราะเขาชอบคุณ เขาชื่นชมคุณน่ะ นะคะเนาะ พลังงานของคนเหล่านี้นะ มีทั้งดี มีทั้งร้ายนะคะเนาะ คนดีก็มี คนไม่ดีก็มี แต่คุณไม่ยึดติดไง คุณไม่ยึดติด คุณปล่อยทิ้งหมดเลย อะไรประมาณนี้ โกรธง่ายหายเร็ว ไม่ยึดติดกับเรื่องความทุกข์ เนี่ยคือสิ่งที่เขาชื่นชมคุณ แอบชื่นชมคุณ ชอบคุณในพลังงานของคุณ ตัวตนของคุณ การเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่บ้าบิ่น The Fool เป็นคนที่ไม่หวง ช่วยได้ให้ได้ No fear ใจใหญ่ใช้เก่ง พี่หมอต้องบอกเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถหาเงินเก่ง พูดเก่ง คุยเก่ง สร้างเสียงหัวเราะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาชื่นชมคุณน่ะ เขาชอบคุณมากๆนะคะเนาะ อ่ะ ยังไงแล้วนะ ถ้าใครที่พลังงานตรงกับพี่หมอ ที่พี่หมอพูดมาดูตามหน้าไพ่มา สามารถกด รับพลังงานที่ดีเอาไว้เลยนะคะเนาะแล้วใครที่ฟังแล้วพลังงานยังไม่ใช่คุณเลื่อนคลิปปิดคลิปได้เลยหรือจะดูต่อก็ดูได้นะคะเนาะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ